ฝึกหัดสะสมไว้โดยเฉพาะการทรงอารมณ์เป็นกุศลหรือทรงฌาน ถ้าผู้ใดสามารถทรงฌานได้ระลึกตึกถึงฌาน ก่อนจิตสิออกจากร่างหรือทรงฌานไว้ โดยอาศัย อาการปิติ ที่มันเกิดขึ้นนั่นแหละ ในขณะที่ใจขาดไปนั่น ไปเป็นพรหมพุ่นเด้นั่นพวกจะว่ามันหน่อยบ่ เป็นเทวดา พวกเป็นเทวดาก็คือว่านึกถึงทานมั่งนึกถึงศีลเป็นมนุษย์และเทวดาถ้านึกถึงศีล มีมนุษย์และเทวดาเป็นที่ไปก็เป็นสุคติอยู่ดอก สีเลนะสุคติยันติอัน ทีนี้มัน นึกถึงทานกับเทวดานั่นแหละมื้อนี้ก็เลย แต่ว่าผู้ใดสามารถทรงฌานได้ แม้นเพียงเล็กน้อยชั่วขณะก็สร้างในขณะเดียวใจสิขาด สามารถเป็นหมู่พรหมได้ <coughs> เพิ่นก็เขียนไว้อยู่ในวิญญาณฐีติเจ็ดนะ บุคคลผู้ไม่มีนวรณ์ เป็นผู้มีอารมณ์เดียวอยู่แม้คณิกะ สมาธินะ แม้อุปจารสมาธินะเป็น ซึ่งเป็นหมู่มิตรสหายกับหมู่พรหมนั่น อันนี้เฮ็ดง่าย เฮ็ดง่ายกว่าเบิดสุอย่าง <laughs> การทรงฌานเฮ็ดง่ายกว่าเบิดทุกอย่างก็แล้วกัน <coughs> ถ้าว่าให้นึกถึงศีลบางคนมันก็บกพร่อง เออยังยัง กังวลในเรื่องว่ากูยังฆ่าสัตว์อยู่บางที่ก็ไปคิดพ้ออดีตที่ว่าเคยลักของเขาจังซั่นจังซี่มีเบิดนั่นแหละ เฮ็ดให้ของยังมีความกังวลเอ้านั่นนี่ไว้นี่ เออหรือการระลึกนึกหิริโอตตัปปะ ก็เป็นเทพเทวดาหนึ่งอันอันมื้อนี้ เฮาเฮาเน้นเอาทรงฌานโลด อืมเฮาข้ามเทวดาไปเลยไปเป็นหมู่พรหมโลด อ่าชั้นหนึ่งสองจังสี่ อยู่ในพรหม อ่าจากอภัสสรพรหมลงมาชั้นหนึ่งสอง นั่นแหละบ่แม่นน้อยเด้ แต่ว่าให้ทุกคนเน้นเอาตัวนี้ให้มันลึงให้มันชิน เอ่อทำให้มากทำให้บ่อยเดี๋ยวมันก็ชินเองเดี๋ยวสิเข้าใจเอง อ่าดีบ่ดี <coughs> จิตมันเผลอสงบไปในขั้นอัปปนาสมาธิออกมาแล้วก็เดินปัญญาต่อเลยนะ คิดปัญญาต่อ <coughs> จังว่าทุกคนสั่งสมตัวนี้ไว้อันหนึ่ง ในขณะที่ที่ที่เฮานอนนั่น หังเป็นตาเฮ็ดคัก เป็นตาให้มันหลับนิ่งไปนำ ซึ่งมีอาการปิติไปนำมาแหละ ภาวนาไปพร้อมปีติไปนำ ก็คือเอาอาการปีตินั่นแหละมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง เนี่ยนี่คือเป็นสิ่งที่เฮ็ดง่ายที่สุดเลย เออแม้นเฮาสิมีอาชีพการงานหยังก็สร้างสามารถทำได้ เออมันต้องมีล่ะชั่วขณะหนึ่งที่สามารถเฮ็ดให้ถึงความสงบได้ คำว่าสงบนี่มันบ่แม่น ว่าอย่าไปนับเอาจุดสูงสุดมันซะก่อนดิ เออ สงบเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอุเบกขา อารมณ์เดียวเอาไว้ซะก่อนนั่นน่ะอันนั้นต้องอาศัยการเผลอไปมันจังสิเป็นดอก ตั้งใจให้มันเป็นตั้งใจมันไปมันบ่ไปเด้ ฉะนั้นให้ฝึกหัดเอาตัวนี้เอาง่ายๆมืนตาก็ได้หลับตาก็ได้แล้วมันสิคอยชินไปของมันเองดอกเดี๋ยวมันสิหมุนเข้าสู่ ท่ามกลางและสูงสุดดอก เฮาเอา จับจุดอุณโลมให้มันได้ <coughs> หรือว่า มันสิเป็นขนหัวลุกเยือบเยือบนิ่มๆอยู่ในระหว่างหนังหัวข้างบนดอกนา แต่ผู้ใดเฮ็ดได้แล้ว <coughs> แล้วบอกมันง่าย เอออีกอย่างหนึ่งก็คือสงบแล้วจากการปรุงแต่งแสวงหาในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นเป็นผู้ไม่มีนิวรณ์ เออ <coughs> มันสิบ่ได้นึกถึงความยินดีพอใจกับเรื่องใดเรียกว่ากามฉันทะเออมันสิบ่มีพยาบาทกับไผ แล้วมันสิบ่มีความง่วงเหงาหานอนเนี่ยเพราะมันอิ่มมันมัน มันอิ่มหรือว่ามันตื่นอยู่ในกำลังของปีตินั่นเอง ถีนมิทธะอันก็เลย <coughs> อุทธัจจะ บ่ฟุ้งซ่านอิหยังล่ะ นั่นแหละจังว่ามันสิบ่มีความกังวล แม้นมันสิเกิดขึ้นในช่วงขณะหนึ่งสองนาทีสามนาทีก็แล้วแต่เฮ็ดไป อันนี้แหละจังว่ามันสิป้องกันได้หลายอย่างได้ บุญก็เกิดขึ้นในขณะที่ว่า จิตเฮามันสงบแต่มันก็เกิดความเย็นเย็นคือ คือมันบ่ได้เร่าร้อนกังวลในเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยเอิ้นว่าสงบเย็น บ่ได้เร่าร้อนเรื่องซังผู้นั้นซังผู้นี้สิไปเอาคืนสิ เว้าพื้นคน หลายๆอย่าง สงบได้จากความกังวลต่างๆนี่เอง เอิ้นว่าบุญบุญแปลว่าความสงบแปลว่าความสบายใจ เออเฮาเว้าให้มันม่วนเรียกว่าบุญ คือความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์ในเจ้าของเองอัตถประโยชน์เป็นจั่งใดอัตถประโยชน์ เออรักษาโรคในกายของเจ้าของเองเด้ว่าผู้ใดทรงอันนี้ได้นะ แม้นโรค ปวดหัวไมเกรนหยังก็แล้วแต่ไอ้ในระหว่างหัวนี่สิเซาก่อนหมู่ เออ พวกปวดหัวพวกไมเกรนนี่เซาก่อนหมู่ โรคอิหยังก็สร้างที่อยู่ในระหว่างหัวนี่สิเป็น อิหยัง เส้นเลือดในสมองแตกมื้อนี้บ่เฮ็ดไปเถอะหน้าเดี๋ยวสิรู้เอง ไปเรื่อยๆก็สิให้มันป่วยเป็นโรคเฮ็ดหยัง ซะก่อนบ่จังสิเฮ็ดคือว่าเฮ็ดไว้โลดกันไว้โลดมัน เอออย่าไปแก้ไขเฉพาะปลายเหตุ นั่นแหละ <coughs> ให้ป้องกันไว้ในต้นเหตุนี่เอง มันก็เป็นของแปลกของอัศจรรย์อยู่หลายๆคนที่เขาเจ้าฝึกอยู่นี่ เออ หลายคนที่หายจากอาการไมเกรนปวดหัว แม้กระทั่งว่าอิหยังเกี่ยวกับสมองนั่นแหละ ได้ทั้งนั้น <coughs> มันมันเป็นตาฝึกเด้ เออสิ่งเหล่านี้เงินก็ซื้อบ่ได้ ของบางอย่างเงินก็บ่อาจสามารถรักษาโรคในโรคแห่งกรรมหรือโรค ไอ้ที่มันเกินกำลังหมอได้ แต่ว่าความอัศจรรย์ ของอานาปานสติ สามารถรักษาได้ นะ คือความมหัศจรรย์ของธรรมมันยังมีอยู่ในนี่แหละ เออเฮาสิดึง อาการปิติ ผลพลอยได้จากการปฏิบัติธรรม ผลพลอยได้อันเกิดจากจิตสงบเฮาสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ ประโยชน์ในการรักษาโรคเป็นเบื้องต้น มันสิเป็นของมันเองโดยบ่ต้องบอกว่ารักษาดอกเพียงแต่ว่าน้อมไปหม่องหันน้อมไปหม่องนี้ ถือว่าสามารถทำอาการตัวนี้คลุมได้เบิดร่างกายนะยิ่งดี แม้เชื้อโรคในกายทั้งหมดนั่นนะมันก็เกิดจากกรรมในเจ้ากรรมนายเวรนั่นแหละ ขันธ์ห้าเป็นกรรมเก่าเป็นผู้รับเศษแห่งกรรมเก่าขันธ์ห้านี่ร่างกายเฮานี่แต่เฮามีอาการปีติมาทรงไว้รักษาไว้ให้มันเกิดทั่วร่างกายไว้ยิ่งดี เอออันของที่เบานี่ แต่เฮาสิพูดถึงว่าดุจดังว่าเจ้ากรรมนายเวรเขาได้บุญแล้วเขาก็หนีเอง เออคือเขาได้กินอาหารเต็มที่หรือเขาได้ ทวงหนี้จากเฮาเฮาใจหนี้แล้วเขาก็หนีหรอก <coughs> ที่นี่ ใน ในเจ้ากรรมนายเวรที่ว่าท่านได้ให้ผลกันในมื้ออื่นมื้อฮื้อ ในเดือนหน้าปีหน้าหรือชาติหน้าก็สร้าง เออเฮาก็สามารถอุทิศบุญอันเกิดจากความสงบของเฮาเอง นะอุทิศไปอุทิศไปเรื่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆของบางอย่างบ่เกิดกับเฮาเลย คือมันมันบ่มีเลย แม้กระทั่งว่า เวลาเฮาขับรถไปนี่เฮาบ่รู้ซ้ำด้วยว่ามันสิเกิดอุบัติเหตุในหานาทีข้างหน้า เออแต่ว่าเทวดาที่มันได้รับบุญจากเฮาเอง เทวดาประจำเฮานี่แหละเขาได้รับบุญจากเฮาแล้วเขาจะมีอิทธิฤทธิ์มากย่อมรู้ล่วงหน้าในเหตุการณ์ต่างๆเออเมื่อเขารู้แล้วปุ๊บอาจจะเฮ็ดให้เฮาลืมของหรือว่าปวดเหี่ยวแวะแวะซะก่อนแวะซะก่อน อ่าลักษณะนี้ เออ เฮ็ดให้จอดรถเฮ็ดให้ลงรถเฮ็ดให้แวะพุ่นแวะพี่เลี้ยวพุ่นเลี้ยวพี่ผิดทางแต่ว่าที่ไหนได้เขารักษาบ่ให้เฮาไปเป็นอันตรายนี่ เออมันบ่แม่นของหน่อยเด้อันที่บอกว่าทรงฌานทรงฌาน แบบมื่นตานี่แหละ แต่ว่ามันเกิดจาก ความคิดทั้งหลายมันสงบลงแล้วมาร่วมอยู่ในอารมณ์เดียว แม้นจะเป็น แบบอ่อนๆก็สร้างก็เรียกว่าเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานคือเก่า แล้วว่าอยากให้ทุกคนฝึกหัดจนว่ามั่นใจ แล้วก็สามารถนึกเมื่อไหร่ได้เมื่อนั้นพุ้นละ เข้าได้ตลอด ในเสี้ยวนาทีเลย หายใจเข้าทีเดียวหรือแค่ นึกถึงจุดอุณาโลมซื่อๆเดี๋ยวมันก็เข้าหน้า มันเร็วกว่าเร็วยิ่งกว่าลัดเพียงลัดข้อมือเดียวทันตัวนั้นนะ เออวืดขึ้นบาดเดียวเลยแค่ แค่นึกมันก็ขึ้นแล้วถ้าคนมันเป็นแล้วนะมันบ่ยาก เวลาใดจิตของเฮานึกถึงถึงกุศล หรือตาเหลียวเห็นพระพุทธรูป เพิ่มมันขึ้นของมันเองเลยนั่นน่ะ อันนี้เอิ้นว่าเฮ็ดจนชินแล้วเด้นี่ เดี๋ยวเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าสามเณรก็สร้างเพิ่มโลดได้ยินเสียงสวดมนต์อยู่แว่วๆก็สร้างมันขึ้นของมันเอง นะจึงว่าทำให้มากทำให้บ่อยทำให้ชินทำให้เป็นดุจดังญาณมันจะเป็นของมันเองง่ายๆแต่จิตใจมันสินิ่มนวลไปอันดับบุญได้เกิดขึ้นแล้ว แปลให้มันดีๆรับความรู้สึกของคำว่าบุญให้มันเป็น โดยความเข้าใจบุญแปลว่าสบายใจสงบเย็น อาการอันเกิดจาก บุญ โดยการทรงฌานก็คืออาการปิติที่มันเกิดขึ้นกับร่างกายนี่เอง มันบ่ได้เกิดแค่นี้เด้อันนี้เว้าเฉพาะเบื้องต้นแต่เฮาพยายามที่จะมันเกิด ในจุดนี้ เพื่อ เป็นการจำได้ง่ายว่าอ๋อมันเป็นอาการแบบนี้นี่เนาะ เออบางคนก็เกิดมากกว่านี้บ่บ่แม่นแค่ว่าจุดนิ่มๆนวลๆอยู่ในระหว่างกลางหน้าผากหรือซ่านซ่าไปตามหนังหัวข้างบน เออบางที่มันลงลงไปในกายอิ่มจิตอิ่มใจอันนั้นแหละมันลงไปแบบนั้น อิ่มจิตอิ่มใจอิ่ม แล้วก็เกิดอาการตื้นตันคือสิไห้อยู่เลยนี่ เออหรือไห้เลยล่ะ นั่นภาษาโลกเขาว่าไห้เด้ เอออันภาษาธรรมคือจิตมันอิ่ม อิ่มธรรมมันบ่เคยได้นอนหลับจักเทื่อ มันบ่เคยได้กินอาหารแบบนี้ เออจิตคือความคิดมันคิดแต่ความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นคิดเรื่องผู้นั้นคิดเว้าพื้นผู้นี้คิดสร้างอีนั่นคิดสร้างบักนี้ บ่พอใจเรื่องนั้นบ่พอใจเรื่องนี้นี่มันมีตั้งแต่อาหารน้ำหนามเออทิ่มแท่งมันอยู่เลย <laughs> ลองมาเห็นมันเกิดความสงบลองเบิ่งบัดนี้ มันมันมันบ่เคยพอแบบนี้เออ คือคือคนทุกข์ๆคักๆบ่เคยได้เงินล้านนั่นแหละ เออ หา สองมื้อได้กินข้าวเทื่อนึงแต่ว่าฟุกไปได้เงินล้านปึ๊บดีใจขนาดนั้นแหละอันนี้ก็คือกันมันบ่เคยสงบสักเทื่อ เออมันก็เลยไห้ออกมา เอออาการปิติ บีบร่างกาย ร่างกายเต็มอิ่มร่างกายในขณะนั้นเลือดก็เป็นเลือดที่ บริสุทธิ์ลมหายใจก็เป็นลมหายใจบริสุทธิ์ความคิดก็เป็นความคิดบริสุทธิ์หากว่าแม่นบริสุทธิ์แบบนิพพานแต่ว่ามันบริสุทธิ์จากความเครียดความโกรธความซัง อ่ามันบ่มีนิวรณ์มันบ่สร้างคนอิจฉาผู้นี้พยาบาทกับบุคคลนั้นนั่นนี่เอ่อมันมีความสงบในระดับนั้นแล้วมันก็ เอ่อ น้ำเลี้ยงของหัวใจนี่ก็สูบสีดออกมาเกิดกลายเป็นน้ำตา โตสถิตของจิตคืออยู่ในซ่องหัวใจนี่เอง นั่นแหละ เวลาเฮาตกใจหัวใจมันเลยเต้นแห้งดีใจก็เต้นแห้งคือกันหังแห้งดี <laughs> เสียใจก็เต้นแห้งหังแห้งชัวเออ เวลาเสียใจเครียดคนแห้งๆสังเกตเลย หัวใจคนเต้นแห้งๆเด้ แล้วก็รู้สึกว่ามีเหงื่อออกพร้อมเนาะ เหมือนว่ายายเตือน ผู้เจ้าตีผัวดูๆนะ <laughs> ผู้สวนสูนให้ผัวดูๆมันเป็นสั่นน่ะ เออ หัวใจก็เต้นแห้งเด้เนาะ เออปากฟาวเบิดสั่นยัดๆๆๆเขา <laughs> แล้วก็ด่าเขาเฟ่งเฟ่งไปแล้วว่า <laughs> เออเหงื่อก็ออกเบิดเนาะเหงื่อออกเบิดนำร่างกายนำหน้าผากนำหัวนั่น เอออันยางตายแล้วกันรู้จักบ่ล่ะ <laughs> อันมันบ่แม่น เออมันบ่คือกันเด้กับอาการปิติสิมันเกิด อาการปิติมันเกิดมันอิ่มเอิบมันซาบซ่านรู้สึกว่ามันนิ่มนวลอยู่ในอกนี่ล่ะ ในอกในอก ในระหว่างกลางอกเฮาแล้วก็มาซุ่มชื่นที่หัวใจ ไอ้ความปลื้มนี่ดันขึ้นมาคู่ข้อแล้วก็เกิดกลายเป็นน้ำตาได้ แนวมัน <coughs> แล้วก็ ถ้าเฮาฝึกแบบนี้จนชินสิ่งเหล่านี้บ่เคยสูญหายแม้นเฮาบ่ถึงพระนิพพานก็ตาม ชาติใหม่มาเฮาฝึกได้เร็วกว่าเก่าอีกเพราะว่ามันมีของเก่าไว้แล้ว สมมุติว่าเกิดมาชาติใหม่มามาได้ฝึกพับนี่ได้ง่ายที่สุด และนี่แหละที่เพิ่นว่าสะสมของเก่าแม้นแล้วเพิ่นมีของเก่าก็สร้างอันนั้นเฮาเอาไว้เมื่อตกค้าง เออ ตกค้างหยังตกค้างในชาติ เออชาตินี้ทุกคนหวังเอาไว้แล้ว ในความรู้สึกนี่แต่ละคนแต่ละคน ยังจะเกิดอยู่บ่ เนาะ ในความรู้สึกนี่ยังจะเกิดเป็นนั่นเป็นนี่อยู่บ่ความรู้สึกของแต่ละคนแต่ละคน แม่นบ่ล่ะ ทุกคนมีความรู้สึกว่ามันทุกข์อยู่แล้วในการเกิดเกิดเป็นหยังก็ตามทุกข์เบิด ในความรู้สึกบัดนี้คือว่าบ่จะเกิด แต่ว่าดับความเกิดบ่ทันเป็นบ่ทันได้เพราะว่ามันมันบ่ทันอารมณ์ ที่กระทบเนาะ อารมณ์ที่กระทบ ตาไปเห็นอันผัวเห็นเมียเห็นลูกเห็นพี่น้องเห็นผู้นั้นเห็นผู้นี้เขาเห็นบ่ถูกใจก็สูนขึ้นโลดแล้วนั่นแหละมันบ่ทันตัวนั้นน่ะเนาะ เออถ้าอันใดอันหนึ่งดีใจลุ่มหลงอยู่หั่นก็เกิดอีกเกิดเบิดนั่นแหละแต่ว่าอันมีอารมณ์ล่ะ อารมณ์อารมณ์ใดก็สร้างเกิดเบิด เออ คือชื่อว่าภพได้เกิดขึ้นแล้วทั้งนั้นแหละจิตเป็นผู้คิด เออในความคิดทั้งหลายนั่นแหละเพิ่นเรียกว่ามโนวิญญาณ มโนก็เป็นผู้จำภาพหรือสัญญานั่นแหละ จำภาพนั่นภาพนี้ปรุงแต่งให้มันเป็นภาพเรื่องราวอีหยังต่างๆนะจิตมโนวิญญาณนั่นเดียวกันนั่นแหละ <coughs> แล้วสั่นสิว่าดับวิญญาณบ่ดับจิตบ่ดับความคิดบ่ อย่าให้มันเกิดเป็นภาพแล้วเข้าซอสู่อารมณ์นั่นเอง ผู้ใดอยากรู้จักความสงบมันเป็นจั่งใด หายใจเข้าแล้วกั้นไว้ เข้าใจบ่ล่ะ หายใจเข้าเรากั้นไว้แล้วเบิ่งปลายจมูกนี่สิฮู้จักเองดอกความสงบนั่นน่ะมันเป็นซั่นแหละ บัดหายใจปกติแล้วมันก็คิดไปทั่วทีปนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละอยากรู้จักความสงบมัน แต่ว่าเป็นอันนั้นคือมันเป็นลักษณะเฮาบังคับ แค่ว่าให้รู้ว่าความสงบมันเป็นจังซี่เนาะ เฮ็ดเบิ่งเด้อ พวกฟังอยู่ก็เฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเดี๋ยวนี้ เออ บาดมันสิใจขาดมันนั่งหายใจเข้าใหม่ดอก <laughs> พวกฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ดี อยากรู้จักความสงบเป็นจังไดเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเจ้าของ หายใจเข้าเรากั้นไว้ เหลือเบิ่งแต่ปลายจมูก นั่นแหละมันบ่คิดมันเป็นสั้น นั่นแหละเฮาสิเห็นใจเองใจเป็นของกลาง อันอื่นๆที่มันเข้ามากระทบเมื่อมันเข้ามากระทบแล้วก็มันเลยคิดเมื่อคิดแล้วมันก็เลยเกิดกลายเป็นอารมณ์ความรู้สึก ในความพอใจและไม่พอใจภพมันจึงเกิด เออ เรียกว่าอวิชชาทั้งหลายมันคุ้มไว้แล้วเป็นปัจจัยมันเกิดสังขาร ไล่หม่องมันสุดเลยสังขารกับผู้หลับเป็นปัจจัยเกิดภพชาติชรามรณะก็เข้ามาหาอวิชชาเป็นสังขารคือเก่าชาติชรามรณะอวิชชาสังขารชาติชรามรณะหมุนกันอยู่อันเดียวนี่แหละ เออบ่ไล่เบิดซื่อเด้อ่าปฏิจจสมุปบาทนั่น นั่นแหละลัดลัดเอา แล้วว่าเป็นวิธีที่ทำให้เกิดบุญได้ง่าย สามารถทำได้ทุกคนยืนเดินนั่งนอนทำได้ เออบุญบ่แม่นว่าสิเกิดจากการให้ทานอย่างเดียวรักษาศีลอย่างเดียวบุญอันเกิดจากการภาวนานี่มหาศาลยิ่งกว่าอีก เออเบิ่งทั้งเบิดน่ะยอดบุญคือการทำให้จิตสงบได้นั่นเอง เออไปสร้างโบสถ์ก็ยังกังวลวุ่นวายนำสิไปสร้างของกังวลวุ่นวายนำสร้างผิดกันสร้างกินเหล้านะ อันนั้นอันนี้กังวลนำทุนกังวลนำคนมาติความนั่นความนี้สิไปให้ท่านนั่นนี่ก็โอ๊ย เออจักสิไปเวลาใดจักสิเป็นแบบใด หลายอย่างมันมีเหตุผล <laughs> มันมีเหตุแล้วก็มีผลผลก็ไปเกิดนี่แหละไปไสวะ แต่ว่าอันนี้เวลาใดในเฮาเงียบแล้วคือปราศจากการงานแล้ว เฮ็ดลองเบิ่งมื้อละห้านาทีสิบนาทีเฮ็ดไป เออ ทุกคนก่อนนอนไหว้พระอรหังสัมมานะโมพุทธังธัมมังสังฆัง แล้วก็ตั้งจิตเจตนาในการสมาทานศีลแห่งตน เออตั้งใจงดเว้นเอา ปาณาติปาตาปฏิวิรโตโหติ ข้าพเจ้าของงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ข้าพเจ้าของงดเว้นจาก การลักทรัพย์ของงดเว้นจากการประพฤติผิดในกามงดเว้นจาก การโกหกงดเว้นจากการดื่มสุราและเมรัยนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าข้าพเจ้าจะตื่นนอนเมื่อตื่นนอนแล้วเลิก ตื่นนอนแล้วเลิกกัน ศีลมันเอาให้กันบ่ได้เด้ เออเข้าใจว่าล่ะ บ่มีผู้ใดเอาศีลให้ไผได้เด้ถ้าเจ้าของบ่เจตนาเอาเองเฮ็ดเอาเอง หลายคนก็เถียงอ่ะ นั่นคือขอจากพระอยู่ซั่นนะ อันนั้นมันเป็น บอกวิธีในการรักษาซื่อๆพระเพิ่นบอกแนวทางให้ บอกแนวทางแล้วเพิ่นก็บอกอานิสงส์ของศีลสีเลนะสุคติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย เออศีลนี่เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ไปสู่สุคติ นั่นให้พวกเจ้าเฮ็ดเอาเด้อความหมายเพิ่นนั่น นั่นแหละ ก็คิดเบิ่งดีๆว่าหยังถ้าว่ารักษาศีลจังใดเฮาบ่ไปฆ่าผู้ใดทั้งคนและสัตว์เฮาสิเอาความกังวลเร่าร้อนบีบคั้นลั่นแทงมาจากไสเฮาบ่ไปลักของผู้ใด เออ บ่ลักทั้งของคนของสัตว์ เฮาสิเอาความกังวลเร่าร้อนมาจากไส เฮาบ่ไปประพฤติผิดในกามกับไผ เนี่ยความกังวลเร่าร้อนสิเกิดจากไส เฮาไปไปหาตัวผู้ใด นั่น ความกังวลเร่าร้อนสิเกิดจากไสมันบ่มีหม่องเกิด บ่ไปกินเหล้าเมายาเฮ็ดให้ง่อยเปี้ยเสียขาปัญญาอ่อนและเสียสติเฮ็ดนั่นนี่พังเผลอพังพลาดขาดสติหลายอย่างเนี่ย สติเฮามันมีอยู่ทุกเมื่ออยู่แล้วจังซี่ จะเอาความกังวลเร่าร้อนมาจากไสนั่นแหละผู้ใดเฮ็ดให้แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดเอา เพิ่นบอกทางซื่อๆเด้ <coughs> นั้นเป็นพิธีการ ในการขอซื่อๆอันนั้น และศีลนั่นต้องเฮ็ดเอาเอง บ่แม่นขอจากพระดอกพระบอกทาง มันพวกมะยังพันไตวีซุงวีซุงลักษณะทยาติสรณีนสหปัญญาสีลานิยจามะนะ นั่นคือเจ้าของพากันไปขอเอา สมาทานไตวิรัต เออเพิ่นก็บอกแล้วปานาติปาตาแล้วเพิ่นก็เว้าไปละ แล้วเพิ่นก็มาบอกอานิสงส์สีเลนะสุคติยันติตัสมาสีลังวิโสทายเย บอกอานิสงส์ว่านี่นะถ้าพวกเจ้าเฮ็ดได้จังนี้เออเป็นผู้มีสุคติทางไปเด้อเนี่ย บัดถ้าพวกเจ้าเฮ็ดได้เด้ความหมายเพิ่น คอยเอาอันนี้ให้เจ้าได้แล้วพวกเจ้าสิไปกันเด้เออนั่นแหละให้รักษาเอาเอง <coughs> ในขณะใดที่เฮาทรงทรงฌานได้สิบอกอันหนึ่งก็ว่าในขณะใดที่เฮาทรงฌานได้ ศีลก็มีอยู่ในโต ในขณะนั้นจิตมันบ่ได้ไปอยากทำลายเบียดเบียนไผแล้วเลยว่าบ่มีนิวรณ์บ่มีกังวลนั่นเองบ่ไปอิจฉาริษยาบาดหมางอาฆาตมุ่งร้ายกับไผ ถ้าผู้ใดทรงฌานได้มีอาการวูบๆวาบๆอยู่เทิงหัวใดนี่นะ หรือจุดอุณาโลมระหว่างกลางหน้าผากศีลก็เป็นขึ้นมาเองในหันแหละ ในขณะนั้นอารมณ์มันดี อารมณ์มันดีดีกว่าอารมณ์ร้ายก็ กามฉันทะบ่มีความพอใจยินดีกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งบ่ได้ห่วงกังวลกับ สิ่งสวยๆงามๆบ่ได้มีความห่วงกังวลกับเรื่องกาม โดยรูปกามนี่ละ อย่างสั่นถีนมิทธะบางทีก็บ่ง่วงบ่เหงาบ่ซึมดอกเพราะอาการปิติมันเกิดให้เฮาอิ่มให้เฮาปลื้ม อุทธัจจะกุกุจจะหมู่นี่บ่เป็น พยาบาท คิดถึงผู้นั้นผู้นี้สั่งก็บ่เป็น วิจิกิจฉา บ่มีความลังเลสงสัยอีหยังละเนี่ยสบายอยู่จังซี่ นั่นแหละศีลก็เกิดขึ้นในหัน ว่าอยากให้ทุกคนฝึกเป็นบุญที่ทำได้ง่าย บุญแปลว่าความสงบเย็น สบายใจสงบเย็น และเป็นประโยชน์ประโยชน์ตนก่อนอัตตประโยชน์ก่อนประโยชน์เพราะว่าหยัง โรคภัยไข้เจ็บของเจ้าของก็ได้ แม้เจ้ากรรมนายเวรมาไกลก็ได้บุญแล้วก็ไปนั่นคือประโยชน์ตนก่อน เป็นอัตตประโยชน์ต่อมาก็ญาตถประโยชน์เนี่ย อุทิศบุญให้แก่ ญาติญาติ โลกัตถประโยชน์ สรรพสัตว์ทั้งหลายบ่มีสุดบ่มีประมาณที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายนั่น ประโยชน์ตนประโยชน์ญาติและก็ประโยชน์โลกได้ทั้งนั้น <coughs> ทั้งว่าบุญตัวนี้มันมันมันมากกว่ากัน เออ ผู้ใดอยากรู้จักว่าบุญก็คือทำความสงบให้ได้เมื่อทำความสงบได้แล้วมันสิสงบเย็นมันเย็นไปได้อาการปิติซับซ่านขึ้นมานั่นเองจะเป็นสั่น นั่นแหละได้ประโยชน์ตั้งเยอะ สิ่งเหล่านี้เฮ็ดง่ายๆสะสมไว้ เป็นอุปนิสัย และก็เป็นเครื่องสะสมในในอิทธิบาทฌานภาวนาของเจ้าของเองนั่นแหละ เออ ชาติต่อไปถ้าถ้าชาตินี้มันบ่ถึงพระนิพพานชาติต่อไปมีการบำเพ็ญมันก็สั่นเข่าสั่นเข่าสั่นเข่าสั่นแบบใด ตอนนี้อาจจะไม่คิดได้ตอนสี่สิบห้าสิบปีแล้วมาฝึกหัดปฏิบัติภาวนาเรารู้จักแต่ว่าบ่ทันอาจสามารถว่าได้ไปเกิดชาติหน้าอีกก็สามสิบปีไปเกิดชาติหน้าอีกก็ยี่สิบปีเกิดชาติหน้าอีกก็ใบดีบ่ดีไปบรรลุตอนเป็นเณรน้อยนั่นก็ได้เจ็ดปีแปดปีนั่นก็ได้นั่นมันก็พ้นทุกข์แต่น้อยแล้วมันก็สบายทั้งตัว นี่แหละเป็นเครื่องสะสมให้ภพชาติย่อมสั้นเข้าย่นเข้าย่นเข้า การทำสมาธิยังก็เกิดได้เร็ว ปัญญากันหนุนกันไปกันมาอยู่ในหัน ได้อีหยังมาก การภาวนาเนี่ยบ่สั่นเพิ่นว่าเป็นเป็นบุญใหญ่มันเป็นยอดของการทำบุญแล้วแล้วก็บ่ต้องไปลงทุนอีหยังมากดอก ขี่รถมาถ้ามาเฮ็ดอยู่นี่ก็ดี ถ้าเฮ็ดได้อยู่เฮือนก็เฮ็ดเอาแต่ว่ามันบ่สู่สถานที่ที่สัปปายะ แล้วกัลยาณมิตรอันเป็นผู้บุคคลผู้มีศรัทธาเดียวกันเด้ เฮ็ดอยู่เฮือนนั่นน่ะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเอาอยู่เฮือนก็ได้ดอกว่าซั่นเออก็เฉพาะมันบรรลุเบิดล่ะมีทะลุนั่นแหละทะลุใส่กัน พวกว่าเฮ็ดอยู่เฮือนก็ได้ดอกเนาะ ขนาดว่าย่องๆกันว่าผู้นั้นเก่งผู้นี้เก่งซั่นโอ้โหยก็เก่งแต่ก็ผัวมันนั่นน่ะเนาะยายเตือน เฮ็ดได้จักเสือบ่อยู่เฮือน เลี้ยงควายภาวนาบ่ได้บ่ <laughs> เออไปไสมาไสย่างไปพุ่นย่างไปพี ภาวนามันเฮ็ดง่ายก็ดอกเหตุการณ์เหตุงานนึกพุทโธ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 ไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยก็ได้ เออกินข้าวอยู่ก็ได้เข้าห้องน้ำอยู่ก็เฮ็ดได้ล้างถ้วยล้างชาม แบกไม้แบกของอยู่ก็ได้นอนขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้ภาวนานั่นน่ะ เออแล่นอยู่กับภาวนาได้ตีลังกาอยู่กับภาวนาได้ เนาะบุญง่ายปานนี้คือบ่อยากเฮ็ดเนาะคนก็เลย เออ จิตมันบ่ไปสอกแสกคือความคิดทั้งหลายมันมันบ่ เฮาฝึกให้มันอยู่หม่องเดียวซะก่อนนี่ มันบ่ไปสอกแสกเรื่องนั้นเรื่องนี้มันก็เริ่มชินในการนี่ตัวพอแต่มานั่งปั๊บพร้อมกับอานาปานสติลมเข้าออกอัสสะปัสสะเออจับลมไปลมมามันคราวเดียวมันก็วึบเข้าทั้งตัวยากหยังไปพ่อเมื่อ
สาธุ